เลขเด็ดไหมจ้าเลขเด็ดไหมจ้าซื้อใบเดียวก็ขายสองใบยิ่งรวยจ้า พรุ่งนี้รวยจ้าพรุ่งนี้รวยจ้าสุดหล่อซื้อลอตเตอรี่ไหมจ้า
สุดหล่อแล้วครับ ไม่เอาอะครับ
ซื้อเถอะจ้าพ่อหนุ่มเนี่ยเลขเด็ดงวดเนี่ยออกแน่นอน
เออไม่เป็นไรดีกว่าครับ หยีทำอะไรอ่ะ
เอ้าใช้เลิกงานแล้วเหรอ
อืมวันนี้โรงงานเลิกไวอ่ะ
ซื้อข้าวเย็นมาด้วยเหรอกินอะไรอะวันเนี้ย
อ๋อน้ำพริกกับผักลวกอ่ะ
กินแต่น้ำพริกผักลวกอะไม่เบื่อหรือไง
ไม่นะก็ดีนะมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ไม่เห็นมีเนื้อสัตว์เลยจะไปดีต่อสุขภาพได้ไง
แล้วเดี๋ยวที่บ้านมีไข่ก็ว่าต้มกินสักสองฟอง
โอ๊ยน่าเบื่อจะตายสู้หมูปิ้งร้านหยีไม่ได้หรอก
<laughs> พูดแบบนี้นี่วันนี้ขายไม่ดีอะดิ
ก็ใช่นะสิไม่รู้ลูกค้าหายไปไหนกันหมดขายยังไม่ถึงครึ่งตู้เลย
มันก็เป็นบางวันปะบางวันก็ขายดีบางวันก็ขายไม่ได้ มีขึ้นมีลงธรรมดา
คอยดูนะถ้าหยีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะหยีจะเลิกขายหมูปิ้งตลอดชาติเลย
เนยหยีถึงจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องขายของต่อปะใช้เจอมาหลายคนแล้วนะที่บอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเลิกขายของแล้วก็ไปใช้เงินฟุ่มเฟือยอ่ะสุดท้ายนะก็กลับมาขายของเหมือนเดิม
คนกำลังฝันกลางวันอยู่มาชอบขัดจะช่วยซื้อหมูปิ้งไหมเนี่ย
มาเอามาชุดหนึ่งถือว่าช่วยๆกัน
ก็แค่เนี้ยเนี่ยแถมไปครึ่งไม้ด้วยแล้วกันนะ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา แบบนี้ก็ได้เหรอ
อย่าพูดมากนะเอาไป
ลงบิลไว้นะไปละ
อีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย
อะเดี๋ยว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 นี่เคยมีคนบอกไหมว่าโง่เฮงแบบเนี้ยรวยนะเนี่ยเศรษฐีเลยซื้อเถอะจ้ะ
เออ ไม่มีใครทักนะครับ
เชื่อสิโง่เฮงแบบคุณอ่ะฉันเห็นมาเยอะแล้วรวยเป็นหมื่นล้านพันล้านเลยนะจะอยู่ที่ว่าคุณจะกล้าเสี่ยงปะล่ะ
เออคือว่าผมไม่เชื่อเรื่องพวกเนี้ยครับผมเชื่อว่าถ้าคนจะรวยเนี่ยก็ต้องขยันทำงาน
ขยันทำงานเหรอ โหแต่งตัวแบบคุณเนี่ย น่าจะเป็นพนักงานโรงงานนะเงินเดือนอ่ะจะสักเท่าไหร่กันเชียว ทำงานจนตายก็ไม่รวยหรอกมามา มาลองเสี่ยงดวงดู
ไม่เอาดีกว่าครับเพื่อนที่โรงงานผมเนี่ยซื้อก็ถูก กินทุกงวดอะครับ ผมเลยคิดว่าเก็บตังค์ไปซื้อข้าวกินดีกว่า
โหพูดดีด้วยก็ไม่เอาโง่เฮงแบบเนี้ยเอาจริงๆนะยังไงก็ไม่รวยหรอก
เอ้า เมื่อกี้คุณยังบอกว่าผมจะรวยอยู่เลยสรุปรวยหรือจนเอาให้ดี
รู้ไหมว่าฉันอะให้โชคคนอื่นไปตั้งเท่าไหร่วันนี้ฉันเอามาให้คุณแต่คุณกลับไม่เอาแบบเนี้ยก็จนไปทั้งชาติแหละ ทำงานไปจนแก่แบบเนี้ยยังไงก็ไม่รวยหรอก
อะไรของเขาวะ
โอ้ย ทำเป็นหยิ่งไปเหอะ โอ้ยแล้ววันนี้จะขายหมดไหมเนี่ย
แหมวันนี้อารมณ์ดีเชียร์ขายดีเหรอเมื่อวานอะ
ขายดีอะไรล่ะไม่มีลูกค้าเลยสักคนอ่ะเงียบอย่างกับป่าช้าแต่ว่าเมื่อคืนอ่ะฉันฝันดีด้วยนะ
เหรอฝันว่าอะไรอะ
ก็ฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะสิ
นี่ยังไม่จบกับเรื่องนี้อีกเหรอ
จะอะไรก็ช่างเถอะวันนี้ฉันจะซื้อลอตเตอรี่ให้ได้เตรียมฉลองไว้เลยนะฉันจะปิดซอยเลี้ยงให้หมดเลย
อืมโอเคงั้นไปทำงานก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ่ะเอานี่ไปกิน
ให้ฟรีเหรอ
อืมเดี๋ยวฉันก็รวยแล้วเอาไปเถอะ
อืมขอบคุณนะ
พี่สาวจ๋าลอตเตอรี่สักใบไหมจ๊ะพรุ่งนี้รวยนะ
โอ้ยมาพอดีเลยอ่ะ
นั่นไงว่าแล้วเชียร์โง่เฮงแบบเนี้ย
โง่เฮงอะไรเหรอ
ก็โง่เฮงคนจะเป็นเศรษฐีไงนี่นี่นี่มีเลขชุดด้วยนะจ๊ะ
อืม
นี่เธออยากจะเป็นเศรษฐีไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แหละ
นั่นน่ะสิแต่เนี่ยเลขเนี้ยกำลังตามหาเจ้าของอยู่นะลงทุนแค่หลักพันได้มาตั้งหลักล้านเลยนะเอาปะล่ะ
เออ
โอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกเลขเนี้ยยังไงก็ให้โชคกับเธอแน่เอาไปเถอะ
ก็ได้จ้ะ
หยีเอาหมูปิ้งชุดหนึ่ง
โอ้ยตอนนี้ยังไม่ขายลุ้นลอตเตอรี่อยู่แล้วนี่นายหยุดงานเหรอ
อืมใช่
เออดีเลยมาลุ้นลอตเตอรี่เป็นเพื่อนหน่อยดี
เอ้าสรุปซื้อมาแล้วเหรอ
ใช่ซื้อมาแล้วเลขชุดด้วยงวดเนี้ยจัดเต็มเลยเฮ้ยน้องคนขายมาพอดีเลยมาช่วยพี่ลุ้นลอตเตอรี่หน่อยดิ เดี๋ยววันเนี้ยถ้าพี่ถูกนะพี่จะเลี้ยงข้าวเอง
นี่ เธอซื้อลอตเตอรี่กับคนนี้เหรอ
อืมใช่ทำไมอ่ะรู้จักกันเนาะ
ก็ไม่เชิงอะ
นี่พี่สาวคนสวยฉันอะมีลอตเตอรี่เหลือชุดสุดท้ายเลยนะพี่สาวสนใจปะล่ะ
เอ้าเมื่อวานก็บอกว่าเหลือชุดสุดท้ายนี่ยังไงกันเนี่ย
ก็เมื่อวานอะฉันกลับไปบ้านเจอชุดสุดท้ายพอดีเลยสนใจปะล่ะรางวัลที่หนึ่งแล้วก็รางวัลที่สองอะ
นี่พอแล้วนะหยี ซื้อมาชุดหนึ่งแล้วไอ้คนที่จะถูกเนี่ยซื้อชุดเดียวก็ถูก
คนนี้มันยังไงเนี่ยไปขัดลาภคนอื่นเขา ไปฟังมันนะพี่สาวคนสวย
เออว่าแต่ชุดนั้นเท่าไหร่อ่ะ
ชุดเนี้ยมาแพงนะแต่รับรองว่าถูกชัวร์
พอแล้วหยีเดี๋ยวไม่มีเงินขายหมูปิ้งนะนี่เตือนแล้วนะ
งั้นฉันไม่เอาเพิ่มหรอกจ้ะแค่เนี้ยพอละ
อ่ะอ่ะอ่ะไม่เอาก็ไม่เอาฉันเก็บไว้เองก็ได้
งั้นเดี๋ยวมานะหยีขอไปซื้อข้าวกินก่อน
นี่จะไม่เอาจริงๆเหรอเหลือชุดสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
เอาก็เอาจ้ะแต่ว่าอยู่ช่วยพี่ฟังผลรางวัลด้วยนะ
ได้เลยค่ะนี่
ผลประกาศรางวัลที่ 1เลขที่ออก
พอดีเลยรางวัลที่หนึ่งจะออกแล้ว
691330
เฮ้ยไม่เห็นจะถูกเลยอ่ะไหนบอกว่าถูกไงแบบนี้มันหลอกกันชัดๆอ่ะ
ของแบบเนี้ยมันก็อยู่ที่ดวงสิดวงไม่ดีก็ไม่ถูกไง
แล้วแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนมาขายหมูปิ้งเนี่ยเงินก็ลงกับลอตเตอรี่ไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีก็ไปกู้เขาสิจ้ามันจะไปยากอะไร
นี่คุณเป็นคนยังไงเนี่ยฮะยังให้เขาเป็นหนี้อีกเหรอ หยีชัยก็บอกแล้วไงว่าอย่าฝันลมๆแล้งๆอ่ะ
คุณก็ทำมันพูดดีอย่างคุณอ่ะฉันไม่เห็นจะรวยเลย
มันก็จริงนะชัยฉันเห็นนายกินแต่ผักกับน้ำพริกตลอดเลยไม่เห็นจะรวยสักทีเลยอะ
แล้วคุณรู้ได้ไงผมไม่มีเงินฮะที่ผมทำงานแล้วก็ประหยัดเนี่ยผมจะไปซื้อบ้านที่ต่างจังหวัด
ฮะ เก็บไปทั้งชาติก็ไม่มีทางหรอก ถ้าไม่ยอมเสี่ยงโชค
แต่ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
เอางี้หยี เธอต้องใช้เงินเท่าไหร่เอาแค่ต้นทุนนะ
ทุนเริ่มต้นก็2,000แหละฉันไม่อยากกู้นอกระบบเลยอะแต่ก็คงต้องทำละ
ไม่ต้องไปกู้หรอกเดี๋ยวผมมายืมเอง
ถ้าแล้วนายจะเอาเงินที่ไหนมาให้ฉันยืม
ก็เงินส่วนตัวผมนี่แหละแต่หยีต้องสัญญากันนะว่าจะเลิกเสี่ยงโชคแล้วก็ตั้งใจทำมาหากินอ่ะ
จริงเหรอใช้ฉันสัญญานะว่าฉันจะเลิกเสี่ยงโชคและตั้งใจทำมาหากิน
แต่ให้ยืมนะไม่ได้ให้เลย
ไอ้ขี้งก
เนี่ยเงินก็เงินผมผมจะทำอะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไรคุณเหรอ
นี่คุณว่าฉันยุ่งเหรอ
คุณจะไปไหนก็ไปไป แล้วไม่ต้องกลับมาขายแถวนี้อีกนะ
คิดว่าฉันอยากขายแถวนี้เหรอ เชอะ
ถ้าไม่มีใช้คงแย่แน่อะต่อจากนี้นะหยีจะตั้งใจทำมาหากินจะไม่หวังพึ่งโชคอีกแล้ว
อืมดีแล้ว
ขอบคุณนะ ว่าแต่คุณลืมอะไรหรือเปล่าอะ
ฮะ